โอเคครับทุกคนสวัสดีครับผมโอ๊ตนะครับ วันนี้ก็จะมาลงทุนนิดๆหน่อยๆนะครับ ทุกคน เราจะย่อย skill กันนะครับ งบ 10M นะทุกคน ก็ไปซื้อใบบวกมาแล้วนะครับ ใบละ 7K 1,000 ใบนะครับทุกคน ก็เหลือ 3M ไว้ตีบวกเนาะ ก็ทุนก็ประมาณ 10M นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปซื้อ skill แล้วก็ตีบวก skill กันสักครู่เนาะ ก็น่าไม่สักครู่สักพักเลยแหละครับ1,000 ใบก็บวก 2 ก็น่าจะประมาณ 500 skill อีกยาวครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันตอนผมตีบวก skill เสร็จเลยละกันจะได้ไม่เสียเวลาของคนดูเนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันตอนย่อยตอนผมตี skill เสร็จ เจอกันครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ตีไปประมาณ 300 กว่า skill ตอนนี้เงินหมดนะครับใบบวกเหลือ 200 กว่าใบเนาะ ก็เดี๋ยวคงต้องเบิก <laughs> งบเพิ่มนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเบิกสัก 1M เนาะน่าจะพอนะครับ 1M ก็จะเป็นทุนเราก็จะลงทุนไป 11M นะครับเดี๋ยวเบิกสักครู่ นี่นะครับทุกคน พอดี M หมด มันตีต่อไม่ได้นะครับ ก็ตีไปประมาณ 300 กว่า skill แล้วตอนนี้นี่ โอเคเดี๋ยวเจอกันตอนตีทุก skill ครบนะครับ โอเคครับทุกคนเนื่องจากตอนนี้กระเป๋าเต็มทั้งตัวหลักทั้งตัวไก่เลยคลังก็เต็มนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเริ่มย่อย ตอนนิดนึงแล้วก็จะไปตีต่อนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยเนาะ เดี๋ยวเริ่มกันที่ชุดแรกนะครับ เห็นเขาว่าช่วงนี้ rate คือไม่ได้เลยนะทุกคนไม่รู้ว่าเราจะเจ๊งไหมเรามาย่อยกันช่วงที่ rate ไม่ดีนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูกัน ก็ทุน 11M นะครับ จะได้กำไรหรือขาดทุน Unique โอ้โห unique เฮ้ยทุกคนทำไมมันเป็นอย่างนี้นี่ power มา1นะครับ rate อันนั้นจริงๆนะเนี่ย โอ้ยดำทุกอัน Power 2 power 2ขอมันหน่อยเร็ว power ตัวนี้ก็ประมาณ180 regen มา1นะครับ โอเคขอแคปไปอวดคนในแก๊งนะ ทุนตอนนี้ประมาณ 600,000 ตอนนี้เราน่าจะได้กำไรแล้วนะครับ โอเคชุดแรกเราได้กำไรนะเดี๋ยวเราดูภาพรวมนะทุกคนอันนี้ก็ 800,000 นี่ก็กำไรแล้วละกำไรเราประมาณ 2M นะทุกคนชุดแรก เดี๋ยวไปดูชุด2 <laughs> ชุด2 <laughs> เดี๋ยวเราดูชุดต่อไปนะทุกคนว่าจะคุ้มหรือเปล่านะครับก็หลายชุดเลยเดี๋ยวขออนุญาตไปตี skill สักครู่ให้มันครบนะครับตอนนี้ใบบวกยังเหลืออีก200กว่าใบนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคน หมด โอ้โหได้แค่นี้เองเหรอ จะคุ้มไหมนี่กู จะคุ้มไหมนี่ เช็คราคาก่อนดิ มา เช็คราคากันว่าได้เท่าไหร่ ราคาคิดเอาเองจากส่องดูมาหลายๆวันนะสเปรย์ 550,000 อันนี้เท่าไหร่วะ400อันนี้350อันนี้ 2M3 อ่ะกลางๆ นี่ได้มีราคาวะนี้500ไหม โอ้อันนี้ได้ 60,000 M เดียวเองวะ นี่ก็อีก350อันนี้ 25,000อันนี้ 180,000 เหมือนจะเจ็บว่ะ เหมือนจะเจ๊งนะนี่ รีเจนอีกเท่าไหร่เนี่ย เจ๊งเหรอวะกูเอ้ยหาเล่นเจ็บตัวผม อ๋อกดผิด รู้สึกจะเจ็บยังไงก็ไม่รู้สิ มันมีแบบ160 skill ไม่ได้ power สักอันนะมันเจ็บเพราะนี่แหละผมว่า ถ้ามันได้ power หน่อยนะมันจะคุ้มไหม ทุน 11M อ่ะ เท่าทุนเปล่าวะ กำไรไม่กี่ M เองนะนี่ หักภาษีอีก โอ้โห มัน180 skill อะไรวะเนี่ย ถ้ามันได้ power นะ มัน160 skill ถ้ามันได้ power สัก 2-3 อันจะได้กำไรเยอะกว่านี้ 13M โอ้ยอะไรมันอัปเดตอะไรตอนนี้ ลบ 3% ก็นี่ 13M 53M ครับทุกคน กำไร 2M โอ้ กำลังดีว่าดีกว่าเจ๊ง